แม่หนูหายใจไม่ออกอ่ะ
โอ้ย อดทนหน่อยสิลูก ใส่ไอ้นี่ไว้อะหนูจะได้ผอมๆไง จะได้กินน้อยๆไงลูกนะ
แต่หนูหิวอะแม่หนูขอกินพิซซ่าก่อนแล้วค่อยใส่ได้ไหม
โอ้ย กินพิซซ่าเนี่ยมันอ้วน กินผักนั่นแหละดีแล้ว อืม กินผักดีกว่า
ไม่เอาอ่ะหนูไม่กิน
กินผักนี่แหละดีแล้ว จะได้ผอมๆ พอผอมแล้วก็จะได้สวยไงลูก
แต่หนูอยากกินพิซซ่าแม่หนูไม่ได้กินพิซซ่านานแล้วนะ
ไม่ได้ ฉันให้แกกินแค่ผักสลัดนี้เท่านั้น เข้าใจไหม
ว้าวคัพเค้กนี่แกเอาพิซซ่ามาให้ฉันกินเหรอ ขอบใจมากนะคัพเค้กมีแต่แกที่เข้าใจฉัน
ได้เวลาวัดตัวแล้ว ฉันให้แกกินแต่ผัก ทำไมแกถึงยังอ้วนอยู่ ฮะ ทำไม ทำไม ทำไมยังอ้วนอยู่ อ๋อ ฉันรู้แล้ว แกมีตัวช่วยใช่ไหม อ่ะ
อะไรอ่ะแม่ แม่หยิบน้ำเปล่ามาให้หนูทำไมอ่ะ
วันนี้แกต้องกินได้แค่น้ำเปล่าเท่านั้น เอาไป
โหแม่กินแต่น้ำเปล่าแล้วมันจะอิ่มได้ยังไงอ่ะ
ดีแล้ว กินน้ำเปล่าอ่ะจะได้ไม่อ้วนไง แกจะได้เอาไขมันของแกเนี่ยออกมาใช้ แล้วอย่าให้ฉันรู้นะว่าแกเนี่ยแอบกินของอ้วนๆอีก
ฉันก็แค่อยากกินพิซซ่า อยากกินเค้ก อยากกินไอติมเหมือนคนอื่นเขาบ้างแค่นั้นเอง
อิงฟ้า ตื่นได้แล้ว อิงฟ้า ตื่นสิ
แม่ทำแบบนี้ทำไม
แกจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนฮะรีบลุกขึ้นแล้วก็ไปอาบน้ำได้แล้วเดี๋ยวคุณไอซ์เขาจะมาแล้วเนี่ย
เขาเป็นใครคะแม่
เขาก็เป็นคนที่แกเนี่ยจะต้องแต่งงานด้วยไง
ไม่ หนูไม่แต่ง
โถ่เอ้ยนางเด็กโง่แกรู้ไหมว่าคุณไอซ์เนี่ยเขาเป็นมหาเศรษฐีติดอันดับของเมืองไทยใครๆเนี่ยก็อยากได้คุณไอซ์แต่งงานด้วยทั้งนั้นแหละ
โหแม่
หยุด แล้วแกเนี่ยก็ทำตามคำสั่งฉันเข้าใจไหม และอย่าลืมล่ะหน้าที่ของแกเนี่ยคือแกเนี่ยต้องหว่านเสน่ห์ให้คุณไอซ์เนี่ยเขาหลงแก แล้วแกก็ต้องทำให้คุณไอซ์เนี่ยเขาขอแกแต่งงานให้ได้ รู้ไหมถ้าเกิดว่าเขาแต่งงานกับแกเนี่ยแกกับฉันเนี่ยก็จะสบายไปทั้งชาติ
ถ้าเขาดีจริงป่านนี้คงแต่งงานไปนานแล้ว แต่นี่ ยังไม่แต่งเลย คงเป็นตาแก่นิสัยไม่ดีละสิ
ผิด เขายังหนุ่มแล้วก็ยังหล่อมากต่างหาก รีบลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว ชุดนี้แกจะต้องใส่ อ้าว รีบไปอาบน้ำแต่งตัวเข้าใจไหม
แต่นี่มันโปนะแม่
นี่ แกไม่รู้เหรอผู้ชายเนี่ยเขาชอบผู้หญิงแต่งตัวโป๊ะๆรีบอาบน้ำแต่งตัวเข้าใจไหม แล้วก็อย่าลืมทาครีมแล้วก็ฉีดน้ำหอมให้มันหอมๆด้วยล่ะ
เขาเค้ก แม่เอาผู้ชายมาดูตัวฉันอีกแล้ว ฉันละเบื่อที่สุด เบื่อเบื่อเบื่อ
สวัสดีค่ะคุณไอซ์เดี๋ยวคุณไอซ์รอสักครู่นะคะอิงฟ้าเนี่ยกำลังแต่งตัวอยู่
อ๋อเหรอครับ ผมนี่อดใจรอไม่ไหวแล้วครับ อยากเจอน้องอิงฟ้าเลยจังเลย
ได้เลยค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเชิญคุณไอซ์เนี่ยนั่งรอสักครู่นะคะเดี๋ยวน้องอิงฟ้าก็ลงมาแล้วค่ะ
ได้ครับ
รอสักครู่นะคะ
ฉันไม่มั่นใจเลยอ่ะ ฉันไม่ชอบแต่งตัวโป๊แต่ขัดใจแม่ไม่ได้ ไม่รู้ต้องตามใจแม่อีกนานแค่ไหน
สักครู่นะคะ อิงฟ้ามานี่สิลูก
เอ่อ ทำไม อิงฟ้าแต่งตัวแบบนี้ล่ะครับ
สวยใช่ไหมล่ะคะ
ก็ สวยดีครับ
อืม เอาเป็นว่าเรามาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเชิญคุณไอซ์เนี่ยไปทานข้าวกันดีกว่านะคะ อิงฟ้า ชวนคุณไอซ์ไปที่โต๊ะอาหารสิ
ไปค่ะ
โอ้โห น่าทานจังเลยนะครับ นี่น้องอิงฟ้าทำเองใช่ไหมครับ
<laughs> เปล่าหรอกค่ะ น้าสั่งอาหารพวกเนี้ยมาจากโรงแรมหรูอะค่ะ เพื่อมาต้อนรับคุณไอซ์อะค่ะ อยากให้คุณไอซ์เนี่ยได้ทานอาหารแพงๆอะค่ะ
แหม น่าเสียดายจังเลยนะครับ ผมคิดว่าจะได้กินอาหารจากฝีมือน้องอิงฟ้าสิ
น้องอิงฟ้าทำอาหารไม่เป็นหรอกค่ะคุณไอซ์
อ้าว จริงเหรอครับ
แม่บอกว่า ผู้หญิงทำอาหารแล้วมือด้านนะคะ แม่อยากให้ฉันผิวสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าอะค่ะ
อืม
เออ ดูเหมือนมันจะไม่ค่อยสะอาดนะครับ
อุ๊ย ตายจริง สงสัยแม่บ้านจะล้างไม่สะอาดอะค่ะ แบบเนี้ยต้องตัดเงินเดือนแม่บ้านซะละ
นี่น้องอิงฟ้าไม่ได้ทำงานบ้านเองเหรอครับ
ไม่ค่ะ แม่บอกว่าผู้หญิงเราไม่ต้องทำงานบ้านก็ได้ค่ะ แค่ทำตัวให้สวย ควบคุมอาหารให้รูปร่างดี เดี๋ยวก็หาผัวรวยๆได้เองล่ะค่ะ
จริงใช่ไหมล่ะคะคุณไอซ์ที่คุณไอซ์มาวันนี้ก็เพราะว่าติดใจความสวยของอิงฟ้าไม่ใช่เหรอคะ
เฮ้ย
อิงฟ้า อิงฟ้าเป็นอะไรลูก
น้องคงไม่สบายครับ เห็นหน้าซีดเชียว ผมว่าต้องรีบพาน้องไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ
ไปค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะคุณ ไปค่ะ
แม่
อิงฟ้า ฟื้นแล้วเหรอลูก ไปรีบลุกขึ้นเร็ว แต่งหน้าแต่งตัวให้สวยๆเร็ว
แต่งตัวไปไหนคะ
เดี๋ยวคุณไอซ์อ่ะเขาจะมาเยี่ยมแก แกต้องทำตัวดีๆ เข้าใจไหม
แม่ หนูเวียนหัว หนูไม่อยากรับแขก
ไม่ได้ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตาเดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไอซ์เข้ามาแล้วเห็นว่าแกโทรมเนี่ย เขาจะไม่ขอแกแต่งงาน เข้าใจไหม
ไม่เอาค่ะ หนูไม่อยากทำแบบนี้แล้วแม่
นี่แน่นางลูกไม่รักดี ที่ฉันทำทุกวันนี้ก็เพื่อแก เข้าใจไหมฮะ
ไม่เอา หนูจะไม่ทำตามที่แม่บอกอีกแล้ว
ได้ แกไม่ทำใช่ไหม นางลูกไม่รักดี ที่ฉันทำทุกวันนี้ก็เพราะแก เพราะแกไม่ใช่เหรอ ฮะ
พอได้แล้ว พอสักที
ลุกขึ้น ลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้ลุกขึ้นไง ลุกขึ้นมา บอกให้ลุกขึ้น ไม่ลุกเหรอ ฮะ ลุกขึ้น
ไม่ หนูจะไม่ลุก
ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมฮะ ว่าแกมีหน้าที่ทำให้คุณไอซ์เนี่ยเขาขอแกแต่งงานให้ได้ เข้าใจไหมอิงฟ้า ลุก น บอกให้ลุกขึ้นไงลุกขึ้นสิ
หยุดครับคุณน้า นี่มันเรื่องอะไรกันนี่ครับ
แม่บังคับฉันให้ฉันแต่งตัวแต่งหน้าสวยรอคุณไอซ์ค่ะ คุณไอซ์จะได้หลงรักฉัน แล้วขอฉันแต่งงานค่ะ
คุณน้าเข้าใจผิดแล้วเหรอครับ ถึงผมจะชอบที่อิงฟ้าสวยก็จริง แต่ถ้าอิงฟ้า มีดีแค่รูปร่างหน้าตา เรียนก็ไม่จบทำงานบ้านก็ไม่เป็น แล้วก็หาเงินเองไม่ได้ ผมไม่เอามาทำเป็นภรรยาหรอกครับ
คุณไอซ์แต่ว่าอิงฟ้าสวยมากนะคะสวยมากไม่ใช่เหรอคะ
ผู้หญิงที่สวยที่สุดสำหรับผม ก็คือผู้หญิงที่ดูแลตัวเอง มีความรู้ความฉลาด คอยให้คำปรึกษาผมยามที่ผมมีปัญหา ที่ผมมาวันนี้ผมจะมาบอกแค่นี้นะครับ ผมขอตัวกันนะครับ ลาก่อนนะอิงฟ้า
ไม่อะเป็นไปไม่ได้อะ ผู้ชายอะก็ต้องชอบผู้หญิงสวยดิ
สวยแต่ไม่มีสมอง เขาจะเอาไปทำไมอะคะแม่ ไปเป็นตัวถ่วงชีวิตเขาเปล่า
ไม่จริงอะ ที่ผ่านมาเนี่ย ฉันเลี้ยงลูกผิดมาตลอดเลยเหรอ
ๆแม่ หนูขอชีวิตของหนูคืนได้ไหม ให้หนูได้อิสระ อย่าบังคับหนูเองเลย ให้หนูได้เรียนกับสิ่งที่หนูอยากเรียน หนูจะทำให้แม่เห็นว่า หนูดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องยอมผู้ชาย ผู้หญิงยุคใหม่ควรเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอแม่
ตกลง ต่อไปเนี้ย แม่จะไม่บังคับหนูแล้วเนาะ มันจะช้าไปไหมลูก
ไม่หรอกค่ะแม่ หนูขอบคุณนะคะ ที่เข้าใจหนู หนูจะไม่ทำให้แม่ผิดหวัง หนูสัญญา
แม่ขอโทษนะ คุณคะ
เนี่ย เธอคิดจะทำอะไร
ไม่มีอะไรค่ะ
ดี ถ้าไม่มีอะไรก็ดีแล้วอย่าทำตัววุ่นวาย
คุณผู้หญิงรับอะไรเพิ่มไหมคะ
เอาราดหน้าทะเลค่ะ ออมเล็ตแล้วก็ ราสเบอร์รี่สมูทตี้ค่ะ
ค่ะ ฉันขอทวนเมนูนะคะ เออ แล้วแล้วคุณผู้ชายรับอะไรเพิ่มไหมคะ
อืม งั้นผมขอกาแฟร้อนแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวดิฉันขออนุญาตเก็บจานเลยนะคะ ขอประทานโทษนะคะ ขอประทานโทษค่ะ
นี่ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฮะ ห้องน้ำอยู่ไหน
ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะคะ คุณเอากุญแจนี่ไปนะคะ รถของฉันจอดอยู่ที่หลังร้าน พอไปถึงคุณกดรีโมทแล้วก็เข้าไปนั่งรอข้างในรถ เดี๋ยวฉันรีบตามไปค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ผู้จัดการคะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
มีอะไรเปียโน
คือผู้หญิงโตโน้นนะคะเขามาขอความช่วยเหลือ ฉันเลยให้เขาไปนั่งรออยู่ที่รถของฉันที่หลังร้าน ผู้จัดการช่วยโทรแจ้งตำรวจได้ไหมคะ ฉันกลัวผู้ชายที่มาด้วยเขาจะทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนั้นนะคะ
เปียโน ฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา เธอนี่ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆเลย
นั่นไงคะ ผู้ชายคนนั้นไงคะ
เฮ้ย มันหายไปไหนวะ นี่ฝีมือแกใช่ไหมเด็กเสิร์ฟ แกเห็นบ้างไหมแฟนฉันหายไปไหน
เมื่อกี้ยังเห็นนั่งอยู่ตรงนี้เลยนะคะ
นี่แกแน่ใจว่าแกไม่รู้ใช่ไหมฮะ แกอยากให้ฉันพังร้านนี่ไหม
เออ ฉันเห็นเธอเดินไปทางหลังร้านนู่นนะคะ
ผู้จัดการ
เงียบไปเลยนะเปียโน ฉันเห็นเธอเดินไปหลังร้านจริงๆนะคะ น่าจะไปตรงรถคันสีเทาดำอะค่ะ คุณไปดูเลยค่ะ แต่อย่าพังร้านฉันเลยนะคะ
นี่ ฉันถือซะว่าแกอยู่เป็น
ผู้จัดการทำไมถึงทำแบบนี้คะ
ก็ถ้าเขาพังร้านเราขึ้นมาจะทำยังไง
แล้วถ้าเกิดหมอนั่นทำร้ายผู้หญิงคนนั้นจนตาย นักข่าวก็จะแห่มาทำข่าวที่ร้านเราแล้วทุกคนก็จะเกิดข้อสงสัยว่าทำไมเราถึงไม่ช่วยผู้หญิงคนนั้นแบบเนี้ยผู้จัดการนั่นแหละที่จะโดนชาวโซเชียลเขาลุมด่าลุมประณาม ผู้จัดการต้องการแบบนั้นเหรอคะ แล้วถ้าผู้จัดการไม่อยากให้เกิดเรื่องอ่ะรีบโทรหาตำรวจเร็วเข้าค่ะส่วนฉันอ่ะจะรีบไปถ่วงเวลาไว้
แบม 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 เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะผมบอกให้คุณลงมาเร็วๆ
ไม่ ฉันไม่ลง ฉันจะไม่กลับไปอยู่กับแกอีกแล้ว
ออกมา นางแบมฉันบอกให้แกลงมาฮะแกอยากลองของกับฉันใช่ไหมได้ แกลืมไปหรือเปล่าว่าหมัดฉันเนี่ยมันหนักขนาดไหนลงมา นี่ฉันบอกให้ลงมาไงนางแบมเร็วๆ
หยุดนะนี่คุณจะทำอะไรอะฮะ
นี่นางเด็กเสิร์ฟ แกมาก็ดีแล้วรีบเปิดประตูให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยเร็วๆ
ไม่ คุณจะทำร้ายผู้หญิงคนนี้ฉันไม่เปิดให้หรอก
แกนี่มันชอบยุ่งเรื่องของผัวเมียไม่เข้าเรื่องเลยจริงๆนะฮะฉันบอกให้เปิดก็เปิดดิวะ
ถ้าคุณมองว่าเขาเป็นเมีย ทำไมไม่พูดจากันดีๆทำไมต้องทำรุนแรงกับเขาด้วย
แกนี่มันแสงจริงนะต่อปากต่อคำเก่งดีนะอยากตายใช่ไหมฮะ อืม
เฮ้ยแก เรื่องผัวเมียฉันไม่ยุ่งแล้วก็ได้
ไม่นะคะ อย่านะคะ คุณต้องช่วยฉันนะคะ
ขอโทษนะคะ ฉันยังไม่อยากตายอ่ะ
แบมออกมา
ไม่ ปล่อยฉันนะ ฉันไม่อยากไปกับแก
นี่คุณเบาๆหน่อยสิฉันว่า
อย่ายุ่งเรื่องของคนอื่นถ้าแกไม่อยากเจ็บตัวอยู่เฉยดีกว่า
เรียบร้อยแล้ว
โทรแจ้งตำรวจหรือยังคะ
โทรแล้วโทรแล้ว
ฟังให้ดีนะฉันโทรแจ้งตำรวจแล้วเดี๋ยวตำรวจก็มาพอเจอตำรวจอะช่วยเก่งให้เหมือนเมื่อกี้ด้วยนะ
เอ้ยนี่พวกแก
ขอบคุณพวกคุณมากนะคะ ที่ช่วยชีวิตฉันไว้
ไม่เป็นไรค่ะความรุนแรงในครอบครัวเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุด พวกเราไม่ควรเมินเฉยเวลาคนขอความช่วยเหลือ ใช่ไหมคะผู้จัดการ
จับตัวมันไปเลยค่ะคุณตำรวจ